เริ่มออกแขกเปิดฉากทำการแสดงครับทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรเรามีโชว์อีกหนึ่งชุดโชว์ชุดนี้ขอมอบเป็นของขวัญให้กับพี่น้องทุกๆท่านบรรดาแฟนคลับของทีมงานศรรามน้ำเพชรพี่น้องชาววัดหลักสี่ และพี่น้องอีกทุกๆจังหวัดทุกๆสถานที่จากศิลปินฝ่ายหญิงและฝ่ายชายในทีมงาน โชว์ชุดนี้เป็นผลงานสร้างสรรค์ของนายจิรศักดิ์เส้งเข็ม รองผู้ช่วยศาสตราจารย์กิตติชัยรัตนพันธ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดพัทลุงเราขอหยิบโชว์ชุดนี้มานำเสนอในรูปแบบของทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชรฝึกสอนการโชว์โดยนางเอกน้องปอยนางเอกตาสละอิ และพระเอกน้องตัวรุ่งอรุโนไทย เราขอโชว์ในชุดที่มีชื่อว่า รำวงชาวใต้
ถวายองค์หลวงพ่อโต ด้วยปัจจัยบุญยี่สิบบาท ขอขอบคุณ คุณศรีน้ำ
ขออภัยเรื่องฉากนะครับขอขึ้นแค่นี้อยู่ที่หน้าเวทีแล้วครับ
เป็นเจ้าภาพจัดงานประจำปีถวายองค์หลวงพ่อโต หนึ่งร้อยบาท ขอขอบคุณและขออนุโมทนา คุณสิดาภา คุณละออ ทองน้ำมนต์และครอบครัว เป็นเจ้าภาพจัดงานประจำปีถวายองค์หลวงพ่อโต
เราเริ่มโชว์แล้วตรงนี้พอไปที่ว่าเข้าสู่ด้านในครับ
และขออนุโมทนา คุณจันทร์ คุณเพียรและครอบครัว เป็นเจ้าภาพจัดงานประจำปีถวายองค์หลวงพ่อโตหนึ่งร้อยบาท ขอขอบคุณและขออนุโมทนา คุณยุพา
เสียงปรบมือกับน้องบาสหน่อยครับมาแล้ว
ถวายองค์หลวงพ่อโต
ณเล่งนี้ที่พักจิตณเล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณเล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใด
เฮ้ย
ณเล่งนี้ทานไส้ใจไล่สู่เรา กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่มิตรรักนักรำทั้งหลาย อยู่กับพวกเราครับรำวงชาวใต้มอบความสุขความบันเทิง ลำดับต่อไปครับผมเป็นการไหว้ครูและต่อด้วยการรำสวยๆจังหวะร้อยๆ ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วขอเสียงโห่ดังๆให้กับพวกเราสักนิดสิครับ
เสียง หน่อยแล้ว เริ่มได้ไปจ้า ฮิเจ้า จับชัด ต้องการติดต่อผลงานการแสดง และอยากได้นามบัตรมาติดต่อได้ที่ลุงป๊อกข้างผีพาดเลยนะครับ
คุณกมลพร ศรีธนา มณีและครอบครัว
ฮิฮิ
ถวาย
จับฮิ
ขอขอบคุณและขออนุโมทนา คุณบรรพต คุณบุภาสุขสันติบรรยง เป็นเจ้าภาพจัดงานประจำปีถวายองค์หลวงพ่อโต สองร้อยบาท ขอขอบคุณและขออนุโม
ฮิ ฮิ ฮิ
คุณวิลาวัน
ฮิ
สัน
มีฝ่ายหญิงแล้วก็ต้องมีฝ่ายชายเสียงประมือฝ่ายชายครับคนแรกน้องอั๋นมาแล้วเฮ้ยโมโหโง่จริงไอ้บ้า ลื่นถุงซะได้น้องนิวน้องบาสน้องบอลน้องแรดและน้องนนท์นนทวัฒน์ไปครับ วันนี้ฟิตครับวันนี้ฟิต โอ้โหเลือกเมียตัวเองด้วยเป็นไงเชื่อ โอ้โหเอวฮิเชื่อ ไปครับ เยอะ ถ้าไม่ได้เน้นเอวไว้ลูกโอ้โหเป็นไงปากแหมหมันเขี้ยวเฮีย เยอะ
ว้าว
เฮียเจ้า เปลี่ยนจังหวะหน่อยไป ฮิ จับ ฮิ ฮิ โย ลอยอันด้วยโอ้โหเฮ้ย โอ้โห เป็นไงเฮ้ย ถ้าไม่ได้เน้นเม้มปากอย่างเดียว ไปจ้า ฮิฮิ วู้ โอ้โหควงเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โดนแน่
ว้าว
โดนแน่เฮ้ยเฮ้ย
ภาพจัดงานประจำปีถวายองค์หลวงพ่อโต หนึ่งร้อยบาท นพรัตน์ธีรวุฒิและครอบครัว เป็นเจ้าภาพจัดงานประจำปีถวายองค์หลวงพ่อโต สองร้อยบาท ขอขอบคุณและขออนุโมทนา วีโรจน์ จันทนาเชิดจิตและครอบครัว ภาพจัดงานประจำปี
ฮิ ไปครับโอ้โหเป็นไงเยอะเฮียเฮียเฮีย นี่เฮ้ยเยอะเฮีย เยอะ วู้ เฮีย เฮ้เฮ้ น้องอ่านจ้าเอ๋หน่อยแว่ เฮ้ยจึ๊บโอ้โห เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ยังไม่จบโชว์เสด็จพี่น้องชาววัดหลักสี่หน่อยแล้วไปจ้าโอ้โหเป็นไงเฮ้ยไป
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย อ่า
อะเชิบเชิบโอ้โหป้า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  ไอ้นี่มันเอาแน่เว้ยเฮ้ย โอ้โหแข็งทั้งตัวเฮ้ย ไอ้ข้างบนยังไงว้าวป้าโอ้โห ไอ้หนูเก็บเก้าอี้ด้วยลูกไปลูกเข้าลูกเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณครับ นี่คือความสนุกที่เรามอบให้ขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณความรักขอบคุณความศรัทธาขอบคุณความเมตตาในผลงานการแสดงของสุดยอดลิเกไทยทีมงานของเจ้าชายแห่งวงการลิเก